สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ หญิงนิ่มก็ได้มาร่วมงานบวชนะคะ ของนะคะ นาคหนึ่งองค์นะคะ หรือหลายๆ องค์นะคะ น่าจะเป็นหลายๆ องค์หรือเปล่า สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญเข้ามาพูดคุยทักทายนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มีความสวยงามมากนะคะ ของน้องช้างของเรานะคะ มาร่วมขบวนแห่นาคนะคะ พระที่จะอุปสมบทนะคะ ที่วัดป่าอาเจียงของเรานะคะ วัดป่าอาเจียงค่ะ มีหลายองค์อยู่นะคะ ธรรมชาตินะคะ สวยงามมากนะคะ ที่นี่นะคะ วัดป่าอาเจียงนะคะ ของเรานะคะ วัดป่าอาเจียงของเรานี่เองนะคะ มีกลองยาวด้วยนะคะ รำ พิธีดั้งเดิมนะคะ ของชาวกวยนะคะ หรือนะคะ ชาติพันธุ์ของชาวกวยก็นะคะ หรือเขมรส่วยละส่วยนะคะ เขมรก็มีพิธีอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ก็มีกลองยาวนะคะ ใช่ แล้วก็แห่เป็นแห่ช้างแห่ด้วย สนุกสนานมากๆ เลยนะคะ สนุกสนานมากๆ เลยนะคะ ขบวนของเรานะคะ ก็นะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หญิงนิ่มก็ได้นะมานะคะ ทำการนะขบวนแห่กับนะพวกเราชาวช้างนะคะ เพื่อเข้าสู่วัดป่าอาเจียงของเรานะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่นะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ได้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ได้เก็บภาพบรรยากาศอันนะคะน่าประทับใจของนะคะขบวนแห่นาคช้างนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ หรือคำคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะคะ หรือรับชมรับฟังนะคะในช่องพังหญิงนิ่มของเรานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากนะมาทำบุญนะคะ ที่วัดป่าอาเจียงก็เรียนเชิญนะคะ เป็นนะคะวัดที่สวยงามนะคะ แล้วก็นะคะน่านะคะเคารพนับถือนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ก็นะคะ ก็เข้าไปในวัดแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็นะคะ <laughs> มาเล่าสิจะไปอยู่ทางหน้า ก็สิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดไปแล้วนะคะ ได้ประมาณนะคะ 10 นาที กุ๊กกิ๊กก็ได้ อ๋อ ก็รอโนตื่น คลิปนี้ก็นะคะต้องกราบ มาพบกับคลิปนี้คลิปนะคะต่อไปนะคะได้นะคะ ก็คลิปนี้ต้องขอลานะคะแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เราได้ภาพสวยๆนะคะ จากที่นี่เลยนะคะ ได้ภาพสวยๆจากที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่คอยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องยูนิ่มของเรานะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็นะขออนุญาตนะคะทำการปิดไลฟ์นะคะทำการปิดไลฟ์ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทางยูนิ่มของเราด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ ก็นะคะวันนี้ต้องขออนุญาตทำการนะคะ อนุญาตทำการปิดไลฟ์นะคะ เพราะว่านะคะ เคลื่อนขบวนไปข้างในแล้วนะคะ ไปไกลแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนทุกท่านก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ